อะไรมันแต่ไส้ห่างอย่าไปเบิ้งเลยนะ
โอ้ยจะไหนจะสิว่ามาเถอะ
เฮ้ย
โอ้ยไม่หาเอ้ยเนาะกูว่าอยู่การจะน่าจะได้มาถือมือเปียเถอะ อันนี้แม่เขาดอกค่ะ
ไปเอาเขาบุญในมาเมีย
พี่โตท่าจะข้าเด้อแม่เด้อ
อุ้ยเนาะ
คุณการ
ผู้งามอยู่เป็นบ่
การจะนะ
สุดยอดเลย หุ่นนี่ต้องตกสเปคเขาดิ
สไลเดอร์เลยหุ่น
สไลเดอร์เลยบ่
เร็วๆป้าย่างเนี่ยสุย่างป้าย่างหลาย
เอว 26อก 35เลยครับ
การจนาครับโตแท้
ผู้นี่แหละสวยที่สุดตัวแท้ตัว
มาแล้ว
มาแล้ว
จริงว่าผิดละจ้าบาทนี่ละ
หญิงการจนา โอ้ย
โอ้ ย
นี่อย่างอีก
มึงไปจูกูไหนมาอีกเดี๋ยวนี้
คุณการจะนะ
การจะหน้าเมมึงจะไหนกูว่ามันหมีคุ้ยนะมึงเวยจะเบิ้งเนี่ยนะ
จะได้จะสิว่าหมีควายโอ้
แม่นหยังล่ะพี่กี้
โอ้ยอีสลอกก็น้อง
เอา กูออกมาแล้วก็แล้วถลามัดเปียงสิมาว่ากูสลอกก็น้องคักแท้
ไม่กูละจูงแขนน้องมึงพุ่น
แม่นผู้ไหนก็หัน
นี่แหละคุณจำลอง
โอ้ นี่บอกผู้พลอยากเซิงมาหัน
เฮ้ย
อยากเซิง
จะได้เพิ่นอยากได้เมีย
อือ
เออ
เแล้วกับผู้รอตัวละเนาะ
รอบ่
รออยู่
หย่อนปากหวาน
ไอ้กูหยอกเล่าเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย
เอาหยอกทำไมใครอยากหยอก
เอออยากหนีมึงหันนี่นะนี่นะ
เป็นหยังล่ะเบ้
เอามึงเฮ็ดหยัง
เฮ็ดจังสั้น
นี่นะ
เบ้เบ้เบ้เบิ่งซอยกูไปเบ้
เอามึงเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
กูตีคิวใส่เล่า
โว้ย
โอ้ย เขาเอิ้นทุบหน้าผากตัวไหนอีปอบ
ตีมึงก็คือตีคิวจักเม็ดเลย
อันนี้ก็เอี้ยเขาดอกข้านี่
เป็นตะเบิ่งหน้าน้องหรือสิเบิ่งหน้าเอ้ยแล้วอ่ะ
เบิ่งโหลดมันผู้งามก็ข่อยยึดตัว
น้องงามอยู่ดอก
ไปเอาน้องเจ้ามาเร็วๆ
จ้า
ไปเอาน้องมาเร็วๆเอี้ย
ก็เห็นใจร้อนอยู่เดี๋ยวนี้
การจะน่าไว้ไว้ล่ะผู้บ่าวล้อหล่อไว้ไว้หยิบมา
เป็นจังไหนเอ่ยผู้บ่าวหล่อบอก
ผู้บ่าวล้อหล่อผู้จบผู้งาม
นี่บอก
เห็นคนหล่อๆแบบนี้ต้องทำตัวยังไงล่ะคะ
แน่นอนเลย ตัวจริงเสียงจริงการจนะ
เอื้อยสิบอกสิสอนมึงเห็นผู้บ่าวหล่อๆแม่นบ่ล่ะ
จะให้จังไหนเอ่ย
มึงยับเข้าไปไก่เก่าผู้บ่าวเนาะมึงก็ว่าจังสี่กางขาออกจากหน่อยว่าจังสี่แล้วล่ะเอาคือตกทองร่องเหมือนนี่ฮะมึง
ยับเข้าไปไกลๆว่าจังไหนจะเอ่ย ยับไปคอยตกร้อง
ตกร่องเหรอ ทำไมแป้งไม่เจ็บนี่ฮะ ว่าจังสี่แล้วล่ะ อ้าย หล่อ หล่อ
สอนกันดีดีด้วย
สอนกันดีครับ
ว่าจังสี่
อาย หล่อ หล่อได้บ่เอ่ยแบบนี้ได้บ่
ได้กว่าบาทที่นี่ยกที่สองมึงก็ว่าอีกคือเก่าล่ะ
ว่าจังไหนจะเอ่ย
ว่าจังสี่ อ้าย
เฮ้ย
คุณจำลอง
มาจากไหน
ขันกาว่าอื้อมือนี่มันบ่เป็นอาเหรอเนี่ยครับ
เขาต้องบอกไว้เว้ย
เอาต้องบอกไปเลยจึ๊กจึ๊กไปเลย
เฮ้ย
ไปล่ะทางผู้ยังจึกจึกไปไป
จะแต่งให้ดีๆดอก
แต่เพิ่น
ไป
ผู้บ่าวกาญจนา หล่อบ่ค่ะคุณแม่ค่ะ หล่ออีหลีผู้บ่าวกระได
ที่บ่ยิงกัน